เรียกไงวะ
คุณคุณ
นาย
นาย
เขายังอือออยู่เขายังไม่ได้หมดสติเขายังอือออยู่
รู้เรื่อง
ได้ไงต่อ
พัน
โทรไหม
โทรก่อนบอกเพื่อนโทรเพื่อนโทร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 ไป
จ้า
อ่ะทางนู้นรับแล้วนะ เราคุยกันสิเขารับแล้ว คุยกันแล้วแต่เขารับแล้วนะสั่งการ อ่ะพี่ต่อเลยพี่ต่อเลย
แจ้งเหตุค่ะมี
อันนี้ก็คือเรียกเขาแล้วถ้าเขายังมีสติอยู่ก็
ผู้ป่วยโดนมีดเสียบ
อ่าได้เลยมีผ้าอ่ะมีผ้า
เอว
มีเพื่อนมาช่วยหน่อยแล้ว
ชายอายุอายุอายุเท่าไหร่คะ
อายุสามสิบห้าปี
อายุสามสิบห้าปีค่ะ อยู่ สถานที่บ้านอยู่บ้านค่ะ
บ้าน
บ้านเลขที่บ้านเลขที่ห้าศูนย์สามทับทับสามเอ็ดหมู่สามค่ะ เบอร์โทรเบอร์นี้ค่ะ
เธอฉันจะจับตรงนี้แล้วนะ
ทำไงดีทำไงดีตอนนี้เริ่มหายใจ หายใจช้าลง เปิดทางเดินหายใจดีไหม เปิดแบบไหนดี เปิดแบบไหนดี
เขาล้มไหม
ไม่
เพราะว่าเราไม่รู้เลยถูกไหมว่าเคสโดนทำร้ายร่างกายเราจะเปิดแบบไหนดี safe ที่สุด
เนี่ย
อ่า โอเค
เราจะพันแบบไหนถ้ามัน
แล้วแต่เราเลยแล้วแต่เราเลย เราจะพันแบบไหนให้มันอยู่นิ่ง
ยกดาบผู้ชายขึ้น
เอาศูนย์สั่งการบอกเลย
ข้ามหมดตัวเลย
ยกเลยเหรอโอเคโอเคยก
จะเอาไปตุ๊กตาน่ะยกตัวเขาขึ้น
นี่ศูนย์สั่งการเลยให้คำแนะนำ อ่ายกไปยกมาตอนนี้เริ่มนิ่ง นิ่งแล้ว นิ่งแล้วนิ่งแล้วนิ่งแล้วประเมินใหม่สิประเมินใหม่ประเมินใหม่นิ่งไปแล้วประเมินใหม่
ผู้ป่วยนิ่งแล้ว
ประเมินใหม่เรียกใหม่ อ่าไม่ตื่นตอนเนี้ย ไม่ตื่นแล้ว ทำยังทำหรือยัง อ่าทำแล้วเป็นยังไงเอ่ย
มีไหมมีชีพจรไหม มีไหม
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ อ่าอ่ะยังไงต่อ
เอา เอาไป กางขาออกนะคะลงมาเก้าสิบองศา มือมือประสานกันอย่างนี้นะมือประสานกันเออแขนตรง ตัวลงมา
โอเค ยกขึ้น เมื่อกี้เราท่องว่าไงกดให้และกดให้ลึก กดให้ร้อย ปล่อยให้สุดใช่ไหมอันเนี้ยเราต้องปล่อยให้สุดด้วย อ้าวใครไปยกมือมิเตอร์ขึ้นมาเลย ยังไม่ฟื้นนะ